สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน วันนี้จะมาทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ๋อเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงก็คือคนที่เกิดราศีมิถุนก็คือคนที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ มาดูกันภาพรวมเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ Emperor นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่แปดดาบนะ ก็เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลย อ่า โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ จะดีขึ้นมากๆเลยนะ มีเกณฑ์อาจจะได้โชคได้ลาภหรือแบบว่าได้เงินที่รอคอย มีโอกาสได้เงินก้อน เงินมรดกหรือเงินที่ลงทุนเอาไว้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินขึ้นมาแล้วก็ ปัญหาต่างๆในชีวิตที่เจอนะคะ ก็อาจจะ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่มันติดที่ตัวคุณนั่นแหละที่ยังคิดว่าบางอย่างมันดีขึ้นแล้ว แต่คุณยังกังวลอยู่ว่า เอ๊ะ มันยังไม่ดีขึ้นเลย หรือว่า ปัญหาส่วนตัวคุณน่ะ มันถูกแก้ไปหมดแล้ว แต่มันก็ยังมีคนอื่นๆคอยเอาเรื่องเอาราวเข้ามาให้เราแบบต้องเครียดต้องแก้ไข ทำให้แบบ เหมือนจะโล่งใจก็โล่งไม่สุด เพราะว่า อ่า คิดมาก เกินไป กังวลเกินไปกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือ ตัวเราค่อนข้างจะสบายแล้ว แต่ก็ยังมีคนเอาเรื่องมาให้เราเครียด มาให้เราแก้ไข มาทำให้เราคิดมากนะคะ ภาพรวมเดือนนี้จะเป็นแบบนี้ก็ทางแก้ก็คือพยายามแบบ ไม่คิดมาก ไม่คิด อ่า ไม่ ไม่เป็นกระต่ายตื่นตูมอะ ไม่กังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดมากเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้เดือนนี้แบบ จะโล่งใจสบายใจและดีขึ้นมากๆทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินโชคลาภเนี่ยมีโอกาสทำ มีโอกาสได้เงินได้โชคนะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการแบบ คิดอยากจะหาลู่ทางใหม่ๆในชีวิตหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่จะได้ลงทุน หรือได้ทำอะไรเพิ่มเติมเสริมขึ้นขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีแต่มันอาจจะติดที่ว่าคุณแบบอาจจะคิดมากคิดเยอะว่าเอ๊ะลงทุนไปแล้วมันจะได้ไหมมันจะดีไหมนะคะ เป็นแนวแนวนี้เนาะ โอเคมาดูเรื่องการงานกัน ว่าการงานเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า ราชินีไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า ไพ่ อ่า ราชินีพระจันทร์นะคะ และก็ไพ่ราชาเหรียญนะคะ เดือนนี้ในเรื่องการงานก็อาจจะมีความขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงานหรือการแบบ เอ่อ ความคิดเห็นยังไม่ตรงกับ ผู้ร่วมงานท่านอื่น หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทหรือแบบว่าเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย การประชุมหรือการคุยกันในเรื่องงาน การแบบว่าจะวางทิศทางแนวทางของการบริหารงานเนี้ย มันจะยังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ อ่า ก็อยากให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่า ก็อยากให้แบบออกแนวแบบค่อยๆคุยค่อยๆปรึกษาลองรับฟังความเห็นคนอื่นด้วยว่า เอ๊ะ เขาพูดมาอย่างนี้ มันมีข้อดีตรงไหนอะไรยังไงไหมนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้อยู่ในระดับผู้บริหารก็เป็นพนักงานธรรมดาก็ให้ระวังการแบบ ทะเลาะเบาะแว้งหรือการคิดเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ถ้าระวังได้เดือนนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ถือว่าเรื่องงานก็ ทำไปได้ด้วยดี วางแผนอะไรแผนการของคุณที่คุณวางไว้ว่าอยากจะทำแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ย ก็จะไปได้ด้วยดี นะคะ หรือว่าแผนที่คุณวางไว้อาจจะมีคนมาขัดหรือคนไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันดูนะคะ ก็มันจะทำให้ทุกอย่างจะราบรื่นและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องการงาน ถือว่ามีปัญหาเล็กๆแค่ตรงนี้เองนะ นอกนั้นก็ ทำอะไรก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้ มีโอกาสแบบ ที่จะได้เงินก้อนเข้ามาเดือนนี้เรื่องเงินดูโดดเด่นมากเลยนะ สิ่งที่คุณคิดไว้หรือวางแผนไว้ก็อาจจะนำ มาซึ่งเงินก้อนใหญ่หรือแนวทางช่องทางการหาเงินใหม่ๆนะคะ ถือว่าดีทีเดียวก็ ติดแค่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างหรือคนรอบข้างไม่เห็นด้วยกับเรานะคะ ก็ ลองคุยเคลียร์ดู แล้วทุกอย่างจะราบรื่นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องการงานเนาะ ต่อมา อันนี้สำหรับคนที่อยากหางานใหม่ มาดูกันว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ไหมในเดือนนี้นะคะ ไพ่สเตนนะคะ สิบไม้เท้า สองเหรียญ โอ้ แฮงแมนนะคะ บอกเลยว่าใครที่ยังมีงานอยู่ ก็กอดงานตัวเองให้แน่นๆไว้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีจังหวะที่จะได้งานใหม่เลย ส่วนใหญ่จะอาจจะได้ยินข่าว หรือแบบว่าถ้าไปสมัครอย่างเงี้ย ในเดือนเนี้ยก็ยังจะต้องรอไปอีก ยังไม่ได้ อาจจะถ้าสมมติถ้าถูกเรียกสัมภาษณ์ก็อาจจะต้องรอคำตอบไปอีกหลายเดือน คือคุณจะไม่ได้คำตอบในเดือนนี้นะ ฉะนั้นใครที่แบบว่ายังมีงานอยู่ก็ทำอันเก่าของเราไปก่อน รอจังหวะดีๆแล้วค่อยเปลี่ยนงานดีกว่านะคะ เดือนนี้ใครที่ตกงานอยู่ก็สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ก็ลองแบบยื่นไปเยอะๆหลายๆที่ แต่ว่า มัน อาจจะยังไม่ได้ในเดือนนี้ อาจจะได้ในเดือนหน้าก็ได้ แต่ขอให้ยื่นไปก่อน แบบว่า ส่งส่งไปเนาะ เผื่อจะมีโอกาสแบบหนึ่งในร้อยอย่างเงี้ยที่เขาแบบอาจจะเลือกเรา ให้เข้าไปทำงานนะคะ แต่ก็ดูเป็นงานที่ต่อให้ได้นะ ก็ยังเป็นงานที่ ไม่ใช่แนวของคุณอยู่ดี แล้วก็เป็นงานที่ดูหนักมาก ดูทำแล้วดูเหนื่อยมากอะ เหมือนแบบไม่ใช่ตัวคุณอะ ต่อให้ได้ยังไงก็ ถึงวันหนึ่งก็ ก็ต้องโบกมือลาอยู่ดีนะคะ โอเค ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ มาดูการเงินกัน Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย Chariot สามไม้เท้านะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า เรื่องเงินถือว่าดีเลย โอกาสจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็มีเหมือนกัน อาจจะไปดูหัวข้อโชคลาภนะว่ามีไหม แต่ว่ามีโอกาส มากที่แบบว่ามีเงินได้เงิน ใครอยากจะซื้อรถก็มีโอกาสจะได้ อยากจะซื้อบ้านก็มีโอกาสจะได้ อาจจะได้มาในจังหวะที่มันดี หรือมันราคาถูก หรือแบบ ได้มาในจังหวะที่คุณแบบมันโอเคกับคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนว่ามองไว้นานแล้ว แต่ช่วงนี้เขากำลังลดราคา ด้วยพิษเศรษฐกิจหรืออะไรใดๆก็ตาม คุณก็ได้มาในราคาที่คุณแบบโอเค ที่คุณอยากได้ ที่คุณพอใจนะคะ ถือว่าเรื่องเงินดีมากๆเลยในเดือนนี้นะคะ หรือเงิน อ่า การทำธุรกิจอะไรของคุณหรืองานของคุณ ก็ถือว่าดีมั่นคงและมีโอกาส ได้ผลตอบแทนที่ดีเข้ามานะคะ แต่ว่าเรื่องเงินของชาวมิถุนนี่โดดเด่นมากเลยนะ มากๆ มากที่สุดเลย นะคะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกันสำหรับสายเสี่ยงเนาะ มาดูกันว่า มีโอกาสที่จะมีโชคไหมในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อ่า ใบแรก The Sun เจ็ดถ้วย Devil และก็ไพ่สิบเหรียญ เงินดีจริงๆ โชคลาภก็มี มีเข้ามานะ แต่ก็อาจจะแบบว่า มีความทุกขลาภอยู่นิดนึง มีโอกาสมากที่ชาวมิถุนจะได้แบบ โชคใหญ่อะ บางคนอาจจะได้แบบ หลักแสนหลักล้าน หรือดวงดีๆก็อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะ การเงินคือคุณมาดีตั้งแต่ภาพรวมแล้วอะ โชคลาภแบบมาเต็มมากนะคะ แต่ก็ระวังความแบบ ทุกขลาภนิดนึงเนาะ หรือแบบว่าพอได้มาแล้วได้เงินมาแล้วก็ระวังเจ้ากรรมนายเวร มารอ ทวงมารอเอาไป อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าเดือนนี้ถ้าได้เงินมาก็เอาไปทำบุญทำทานด้วยนะ มันก็จะทำให้แบบ ไม่มีเรื่องจุกจิกอะไรกับเงินที่ได้มามากนะคะ ถือว่าชาวมิถุนนี้โดดเด่นมากเรื่องเงินนะคะ ก็ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งก็มา support ช่องแม่หมอด้วยนะคะ <laughs> โอเค ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกันนะคะ ว่าเดือนนี้มีอะไรน่าเป็นห่วงไหม ไพ่ The World นะคะ อ่า ราชาดาบนะคะ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็สองถ้วยนะคะ ก็เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ อ่า สุขภาพถือว่า ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่อุบัติเหตุก็ให้ระวังเรื่องความใจร้อนนะ ระวังแบบ เอ่อ ทำอะไรใจร้อนเกินไปรีบเดินหรือนู่นนี่นั่นอาจจะหกล้ม เดินเหยียบแก้วโดนมีดบาดให้เลือดตกยางออกแบบ เล็กๆน้อยๆนะคะ จะไม่ได้เป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่มากนะ แต่ก็ให้ระวัง ความแบบใจร้อนหรือแบบไม่ได้ดูไม่ได้ระแวดระวังอะไรมากเกินไปเงี้ย อาจจะทำให้สะดุดหกล้ม อ่า เดินเหยียบเศษแก้ว มีดบาด อะไรแนวๆเนี้ย ให้ระวังด้วยนะคะ ประมาณนี้เรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ โอเค ต่อมา มาดูเรื่องความรักนะคะ ความรัก คนโสดก่อนว่าความรักเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ หนึ่งดาบ หกไม้เท้านะคะ ราชินีถ้วย แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ ก็เดือนนี้ก็อาจจะมีความแบบว่า ทะเลาะกันบ้าง ในช่วงต้นเดือนนะ ทะเลาะกันแบบเถียงกันเอาชนะอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็กลับมาดีกัน ใครที่ทะเลาะกันในเดือนนี้เดี๋ยวก็กลับมาดีกันอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัว ก็ ไพ่ก็เตือนไว้แล้วว่าเดี๋ยวคุณจะทะเลาะกัน ด้วยกับความใจร้อนหรือความแบบอยากเอาชนะ เลยทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ก็ระวังตัวเอง ระวังอารมณ์ตัวเองในจุดนี้เนาะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน แต่ถึงว่าจะมีเรื่องอะไรทะเลาะกัน ขึ้นมาก็ตาม ยังไงก็เดี๋ยวก็คืนดีกันแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ อ่า หรือใครที่ทะเลาะกันมานานแล้วก็เดี๋ยวเขาก็กลับมาไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม ก็เดือนนี้ก็แบบไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้อง ขี้บ่น ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ทำตัวให้แบบธรรมชาติ แล้วจะได้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ แนวๆนี้ แล้วก็บางคนบางคู่ก็อาจจะโชคดีนะคะ มีทายาทในเดือนนี้นะ หรือแบบว่า ฉุกละหุกก็เลยจะต้องแบบมีการจะแต่งงานเดือนนี้ก็ยากนะ ช่วงนี้เนาะ เพราะมันติดโควิดนะ คนก็อาจจะ ไปร่วมงานยากนิดนึงนะคะ แต่ก็อาจจะมีการแบบ พูดคุย อาจ อาจจะมีทายาทด้วย หรืออาจจะมีการคุยกันเรื่องแบบมั่นหมายผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้นะในเดือนนี้นะคะ ต่อมาคนโสดนะคะ คนโสดมาดูกันว่าเดือนนี้จะต้องโสดไปอีกไหม มีใครเข้ามาไหม แปดถ้วยนะคะ สามเหรียญ อ่า ราชาไม้เท้านะคะ และก็ไพ่ ห้า ห้าถ้วยนะคะ เดือนนี้ มีความออกไปเดินตามหาความรัก จริงๆก็อาจจะมีคนแบบแนะนำเข้ามานะ ให้เราได้พูดคุย เดือนนี้อาจจะรู้สึกเหงาๆ อยากมีคนคุย ก็อาจจะ มีแววว่าจะมีคนแนะนำมานะ ให้รู้จัก อาจจะได้เจอคนที่ อายุมากกว่า เข้ามาคุยทำความรู้จักกันนะ แต่สุดท้าย มันก็ ก็อยากให้คุณแบบค่อยๆศึกษาดูนะ แต่ แต่สุดท้ายไพ่ก็สรุปว่ามันก็ยังไม่ใช่ที่สุดอะคนเนี้ย ถ้า คิดว่าคนนี้โอเค ก็อยากให้คุยกัน ต่อไปอีกสักเดือนสองเดือน อย่าเพิ่งแบบผลีผลามตัดสินใจ อะไรเร่งด่วนนะคะ ก็อยากให้ค่อยๆคุยกันไปก่อน หรือไม่ก็อาจจะเป็นบางคนที่แบบว่าแผลยังแบบ สดๆร้อนๆนะ ต่อให้มีคนใหม่เข้ามาเนี่ย คุณก็ยังจะไม่ลืมคนเก่าอยู่ดี มันก็เลยทำให้แบบ คนใหม่ๆที่เข้ามาแบบ มันแทนที่จะได้ไปต่อมันก็สะดุดหรือหยุดชะงักไป เพราะอาจจะด้วยคุณด้วยที่ ยังแบบ เจ็บกับรักครั้งเก่า ยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแนวๆนี้เนาะ ก็โอเคจบไปแล้วกับ คลิปเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนาค่อนข้างจะรวบยอดหน่อย เพราะว่า แม่หมอไม่ค่อยสบาย อาจจะแบบว่าเดือนนี้มาเดือนหน้าหายอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่สบายแล้วแบบต้องรักษาตัวแบบค่อนข้างระยะยาวไปถึงปลายปีเลย ช่วงนี้มีกำลังก็เลยมาทำคลิปให้นะคะ ถ้าไม่มีก็คือถ้าหายไปก็คือแบบว่า ก็ต้องขอโทษล่วงหน้าไปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ